ส่งกำลังใจกันอย่างต่อเนื่องหลังจากป๋อณัฐวุฒิออกมาเปิดเผยผ่านอินสตาแกรมว่าเอ๋พรทิพย์ป่วยเป็นโรคมะเร็งพร้อมกับเปิดภาพภรรยาสาวที่รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลล่าสุดในรายการข่าวใส่ไข่ของช่องไทยรัฐทีวี 32 หนุ่มกรรชัยเปิดเผยอาการป่วยของเอ๋พรทิพย์ว่าเป็นไปตามที่ป๋อบอกคุณเอ๋ไปตรวจแล้วเจอก็อยู่กระบวนการรักษาอยู่แล้วโดยคุณป๋อจะมาชี้แจงในวันพฤหัสบดีนี้ทางด้านหนุ่มกรรชัยกล่าวอีกว่าหลายคนอาจจะสับสนและคิดว่าเป็นการสร้างคอนเทนต์หรือเปล่าเท่าที่ทราบมาคือเป็นเรื่องจริงและกระบวนการรักษาเป็นยังไงเดี๋ยวรอทางคุณป๋อออกมาพูดเองทราบว่าเป็นมะเร็งที่ปอดมดดำเสริมว่าเป็นมะเร็งที่ปอดหรือตอนนี้คนตรวจเจอกันเยอะมากนะเขาบอกต้องรีบรักษาก่อนแต่คือนวัตกรรมใหม่ที่มาจากอังกฤษมันก็ครอบคลุมมะเร็ง